สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ชาศิวะจะ มา แนะนำวิธีการทำ จอมแหนะครับขึ้นจอมแหไหมครับ ก็คิดซะว่ามาแนะนำกันสำหรับคนที่ อยากได้วิธีการทำหรือว่าคนที่อยากทำแล้วก็ อยาก แต่ทำไม่เป็นนะครับแต่ว่าก็อยากทำก็ เข้ามาดูมาชมได้ครับ สำหรับวิธีการขึ้นจอมแหดอกบัวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ นี่นะครับตอกตะปู สองตัวครับ ที่ผมทำก็จะใช้ความยาวอยู่27เซนครับ เสาจะขึ้น เสาทั้งหมด16เสานะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ ปลายนี่เราก็อาจจะมัดไว้ก็ได้ครับ มัดไว้เงินยังไงก็ได้ครับพอให้ แค่ออกง่ายๆนี่ครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะเอา กี่เสานะครับเราก็นับเอาเลยนี่นับจากนี่1ครับ เราจะเอากี่เสาเราก็นับจากทางนี้นะครับไอ้ตรงมัดนี่ เราไม่ต้อง ยังไม่ต้องนับเพราะว่ามันจะเป็นปลายเดี๋ยวเราจะตัดออก เราก็เริ่มนับจากฝั่งนี้ครับ1 2มาทางนี้ก็2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วก็16อันนี้16เลยนะครับ16แล้ว พอครบแล้วเราก็จะเดี๋ยวเรามัดปลายไว้ตรงนี้นะครับ พยายามมัด ให้ตึงนี่แหละครับ เราจะได้เสาที่เท่ากันนะครับส่วนปลายสองปลายนี่เดี๋ยวเราก็จะตัดออกที่หลังนะครับ อันนี้ก็ได้16แล้ว ทีนี้เราก็เตรียมเชือกมาครับ ยาวประมาณจัก2 เมตร 2 เมตรได้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มมัดตรงนี้นะครับ ที่7 เซนครับผมก็จะเอาปากกาเตรียมไว้เนาะ นี่7 เซน ถ้าใครทำ จะขึ้นจอมแหตาหน่อยก็อาจจะเอาสัก6 เซนก็ได้ครับหรือ5 เซนก็ได้ อันนี้ผมจะทำเพื่อขึ้นจอมให้ ตรง ปลายเสามันเหลือยาวจักหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเอา7 เซนแล้วก็มาจบที่ นี่20 เซนครับมันก็จะเหลือฝั่งละ7 เซนนะครับ นี่นะครับ วิธีนี้ก็เอาเชือกมาครับพับครึ่ง เชือกเส้นที่เราวาดเผื่อไว้สัก2 เมตรนะครับนี่ มาแล้วก็พับครึ่งแล้วก็สอดมาเส้นหนึ่ง อยู่บนเส้นหนึ่งอยู่ล่างอย่างนี้นะครับ เส้นที่อยู่ล่างก็เอามาขึ้นทับบนเส้นนี้ครับ เส้นที่อยู่ล่างก็ขึ้นทับบน แล้วก็ลอดใต้ครับไปนี่ครับ ลอดใต้ครับไปฝั่งนี้ เอามัด ไอ้ตอนเริ่มมัดยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าคือผมมัดอย่างนี้นะครับนี่ ไอ้ตอนนี้มันจะยังไม่อยู่ ที่นี่เราก็ พับ เป็นงอๆอย่างนี้นะครับ นี่เส้นนี้ขึ้นบน ขึ้นบนเนาะครับ เส้นนี้ก็จะ ขึ้นบนเส้นนี้ ขึ้นบนแล้วก็ลอดใต้มาครับ ลอดใต้มาเข้าห่วงฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เส้นนี้มันจะลอดใต้มาเส้นนี้จะพาดขึ้นบนไปแล้วก็ลอดห่วงของเส้นนี้ แล้วก็ดึงครับ ครับ นี่จะเริ่มมาแล้วครับ เส้นนี้อยู่บนมันก็จะกลับมาด้านบนครับ พ่อแม่พี่น้อง เส้นนี้อยู่ใต้มันก็จะหลอดไปใต้คือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องสังเกตดีๆนะครับไอ้เส้นไหนที่มันอยู่ใต้ก็ ให้มันลอดใต้ไปเลยครับลอดใต้เชือกตัวนี้ วิธีจำง่ายๆ ถ้าไม่งั้นเราจะสับสนกับนี่ เส้นอยู่บนก็จะพาดมาบนแล้วมาลอด ห่วงของเส้นใต้เส้นอยู่ใต้ก็จะลอดใต้เราไปลอดห่วงของเส้นบนครับนี่แล้วเราก็ดึง ครับนี่ ก็จะเริ่ม มาแล้วครับ เหมือนเดิมครับนี่เรามองดูนี่เส้นนี้เป็นเส้นบนวิ่งมาครับ ก็จะพาดบนกลับไปคือเก่า เส้นนี้ก็จะ คล้องไอ้เส้นบนนี่คล้องมาแล้วก็ มาลอดใต้นี่ครับ ถ้าพ่อแม่คนไหนพ่อแม่พี่น้องคนไหนไม่เคยทักก็จะ ยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคนที่ทักเป็นแล้วก็จะง่ายครับนี่แล้วก็ดึงให้ตึงครับ แต่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เส้นนี้มาจากข้างใต้เราก็ลอดใต้ไป อันนี้ครับ พาดมา แล้วก็ขึ้นบน เหมือนเดิมครับนี่พาดขึ้นบนมา ปึ๊บแล้วก็มาลอดห่วงของเส้นใต้นะครับ แล้วเราก็ดึง อันนี้ กลับไปเหมือนเดิมครับ เส้นบนพาดไป เส้นใต้ก็ คล้องทับไอ้เส้นบนแล้วก็ลอดใต้ออกมา นี่นะครับเส้นบนพาดไป เส้นใต้ พาดไอ้เส้นบนแล้วก็ลอดใต้ออกมา แล้วก็ดึงครับ นี่ครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะมาถึงเส้นนี้แหละครับ อีกรอบนะครับนี่เส้นใต้นี่ลอดไป ทับเส้นบน เส้นบนก็ ยกข้ามขึ้นมา แล้วลอดใต้เส้นใต้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทัก ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วจะได้ให้พ่อแม่พี่น้องดูครับ ครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ลืมบอกไปตัวนี้ได้ที่ผมมี เป็น ได้ ลังเก้านะครับแถวบ้านเราก็เรียกลังเก้า แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนจะใช้ลัง12ก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ว่าอยู่นี่ผมมีแค่ลังเก้าผมเลยใช้ลังเก้ามาทำนะครับ นี่ครับที่นี่เราก็ ทักมาจนถึงปากกาที่ผม mark ไว้ครับ mark 7 เส้นไว้ พอเราทักมาถึงนี่เราก็ ถอดตะปูด้านนี้ออก หรือเราจะถอดด้านนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ เราถอดตะปูออกเพื่อเอา อันนี้เราออกมา อันนี้ปลายที่ผมมัดไว้เนาะครับเราก็ตัดออก ไฟแช็กลนหรืออะไรก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับเดี๋ยวผมเลื่อนมา เสร็จแล้วเราก็ จะพับมาคล้องใส่นี่ครับ นี่ครับไอ้ที่ ได้ที่เราไว้ขั้นต้น2 เมตร ก็จะเหลือสั้นๆแล้วครับนี่ครับพอดีครับ ทักอันนี้แล้วพอดีนี่เราก็จะคล้องมาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ดึง ให้ตึงเพื่อให้ เสาของจอมแหเรามันเท่ากัน ทีแล้วเราก็จะพันตรงนี้เลยครับ ครับ เอาปลายที่เหลือเนี่ยพันไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะดำหน่อยนะครับเพราะว่าได้นี่ รอยเอาไปตกปลาตกอะไรมาแล้ว <laughs> จะได้ก็ค่อนข้างดำนะครับก็ไม่ได้ขาวสะอาดเหมือนได้ใหม่นะครับ แถม มือผมจับไม้จับนั่นจับนี่ก็จะดำแน่แหละจะดำหน่อยหนึ่งแหละ พันไปเลยครับ พอได้สุดแล้วเนาะยังไม่พอครับ ได้สุดแล้วแต่ยังไม่พอก็ เอาได้เส้นใหม่มา พันใส่ครับ ผมจะใช้วิธีการพันนะครับ นี่พอมันเริ่มแน่นแล้วเราก็ถอดออกจากตะปูได้ครับ เราจะได้พันง่ายขึ้น นี่ครับพัน ให้มันเป็นปุ่ม พันเรียงดีๆนะครับ เราก็อย่าพันเรียงให้มันเป็นปุ่ม เพราะเวลาเรา ถักเป็นจอมดอกบัวครับ ให้มันเป็นปุ่มลักษณะเหมือนดอกบัวนะครับ พอเราพันพอแล้วนะครับเราก็มัด ตะกรุดเบ็ดก็ได้ครับ นี่ครับอันนี้พันเสร็จแล้ว ตัดออก อันนี้กับปลายอีกด้านหนึ่งครับที่ตอนเราพันเสาครับ นี่ตัดออก พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วเราก็จะ เอาเชือกมามัดตรงคอนี่นะครับ เพื่อจะให้มันเป็นห่วง เพื่อเราจะทัก ดอกบัวนะครับเนาะ เราก็จะมัดเป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดครับ คล้องใส่เข้าไป ก็ มัดแค่พออยู่ๆนะครับ เราจะไม่มัดแน่นมากไม่งั้นมันจะสอดไอ้ตัวนั้นมายากเนาะครับเนาะ เราจะมัดพออยู่ๆนี่แหละครับ เนี่ยเป็นตะกรุดเบ็ดแล้ว ก็ มัดผมไว้จักรอบ เสร็จแล้วก็ตัดออกครับ เสร็จแล้วก็เอานี่ครับ ถ้าเป็น บ้านเราก็จะเอาปลายจิ้มได้หรือว่า เอาไอ้ที่ทักไม้พรมเนาะครับมาทักแต่ว่านี่อยู่นี่ผมไม่มีผมก็ เอาไม้ไผ่ครับมาเหลา เป็นหัวเหมือนตะขอแบบนี้ครับ เอามาไว้สอดตรงนี้ครับ สอดไอ้ที่เรามัดไว้เมื่อกี้ครับนี่ สอดมาอย่างนี้เนาะครับ เลือก เสามาจากเสาหนึ่งครับไอ้ที่มันอยู่นอกสุดครับมาเกาะนี่ แล้วก็ดึง ขั้นตอนนี้จะทำยากนิดนึงนะครับ ใช้ความ ใจเย็นนิดนึง พอเราก็ดึงให้มันลอดใต้เส้นที่เรามัดมาครับ นี่ครับ ทีละเส้นแบบนี้แหละครับ ก็ดึงมา เสร็จแล้ว ก็มันมาหลอดตัวมันเองครับ นี่ครับ ก็ห่วง มาหลอดตัวมันเองออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึง นี่ครับ ได้แล้วหนึ่ง ทำต่อมาก็ทำเหมือนกันครับ สอดไปเกาะห่วงมา แล้วก็เอามาหลอดตัวมันเองเหมือนเดิมครับนี่ คู่ของตัวห่วงนี่ เราก็ไปเกาะมาหลอดครับ อาจจะดูเข้าใจยากนิดนึงนะครับอาจจะดูแล้วทำยากนิดนึงแต่ว่า ถ้า พ่อแม่พี่น้องคนไหน พี่ๆน้าๆคนไหนอยากทำเป็นก็ ลองดูได้ครับ ถ้าคนทำเป็นแล้วก็จะ ดูไม่ยากหรอกครับนี่ เอาเดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งครับ ครับ ดึงมาแล้วก็มา เอามาลอดใต้ ตัวห่วงมันเอง ถึงครับ นี่ ได้3เสาแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ เอาครับเดี๋ยว ผมสอนแล้วเดี๋ยวผมจะ พามาทำขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อสอดลอดตัวมันเองครบทุกอันมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ เชือกขาวเนาะอาจจะเห็นไม่ชัดเจน นี่ครับ เมื่อสอดลอดตัวมันเองแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ก็ลองสังเกตดูได้ครับ นี่ครับ นี่เส้นนี้ก็จะลอดตัวมันเองเส้นนี้ก็จะลอด สอดไปนู่นแล้วก็ลอดตัวมันเองกลับมา ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็ เอา เส้นนี้ครับพาด เนี่ยถ้าเหมือนเราจักสารก็จะเป็นแบบ อันนี้มันลอดตัวมันเองมาเรามาพาดเส้นนี้ เรามาลอดอีกเส้นหนึ่งครับ นี่ทำให้เห็น พาดเส้นข้างๆมันนี่ครับ เส้นข้างๆแล้วก็มาลอดใต้เส้นนี้ครับ ก็เหมือนคอม ถ้าคนเคยเรียนค่ากรรมสมัยก่อนก็จะ วิธีจักสานแหละ ทับซ้อนทับประมาณนั้นแหละครับ อันแรกมันซ่อนมาแล้วก็มา ทับอันข้างๆแล้วก็มา ซ่อนอีกอันหนึ่ง นี่ครับ ถ้าได้เป็นเล็กไอ้ ทักไหมพรมครับมันจะดึงง่ายหน่อย อันนี้ผมไม่มีเอาไม้ไผ่มามันก็ จะมีเสี้ยนมีอย่างเกาะได้แตกเมิด นี่ อันนี้ซ่อนทับซ่อนไม้ ครับก็ทำอย่างนี้ไปแต่ละอันครับ นี่พอมาดูว่านี่ อันนี้มันก็ ซ่อนใต้มาแล้วทับคู่นี่ แล้วเราก็จะเอามาซ่อนใต้คู่ที่โดนทับเมื่อกี้ ปั๊บ ก็เกาะมาครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงครับ ดึงจัดเรียง เริ่มมาแล้ว อันนี้เหมือนกันครับทับคู่นั้นแล้วก็มาซ่อนใต้ คู่นี้ ทับคู่หนึ่ง มาซ่อนใต้อีกคู่หนึ่ง ต้องไล่คู่ให้ดีนะครับมองดูดีๆให้มันถูกคู่ แล้วมันจะสวยครับ ผมก็จะเอาไอ้ตัว ปลายไม้นี่สอด ไปใต้คู่นี้เพื่อไปดึงมันลงมาครับ ดึงครับ นี่ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนี่ก็ได้สาม เสาแล้ว ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ16เสาแล้วครับนี่ก็จะเริ่มเป็นลายแล้ว เป็นลายดอกบัวแล้ว นี่แหละครับ ประสานไปอย่างนี้แหละครับเรื่อยๆจนครบ16เสาครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้อง พอครบ16เสาแล้วเราก็ มาดึง จัดให้มันแน่นนิดนึงครับ นี่ครับ ดึงทีละเสาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับก็จะเริ่ม เป็น จอมดอกบัวแล้วครับ เราก็จะดึงสอดอีกจักรอบหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เหมือนเดิมครับ ไอ้ที่ ซ่อนใต้ก็จะทับมาคู่หนึ่ง ซ่อนใต้มาคู่หนึ่งทับมาคู่หนึ่ง แล้วก็มาซ่อนใต้อีกคู่ทัดมา ทำเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดึง อันนี้เหมือนกันครับนี่ มันอยู่บนคู่นี้แล้วก็เอามาซ่อนใต้อีกคู่ถัดมาครับ พอดีไม้ไผ่มันก็เป็นเสียนไม่ค่อยดีครับ ก็ได้แตกหมดนี่ อันนี้ ทำไปอย่างนี้แหละครับจนครบรอบเดี๋ยวลองมาดูครับ นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อ สอดเสร็จเรียบร้อย ครบไป3รอบ จากรอบแรก สอดตัวมันเอง สอดตัวมันเองแล้วก็มาทับ ไอ้ ตัว คู่เพื่อนด้านข้างแล้วก็สอดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาสอดอีกรอบหนึ่ง เห็นสอด3รอบครับนี่ก็จะได้ ออกมาลักษณะนี้ครับ เราก็ดึงให้ตึงครับทีนี้ ดึงไหล่มันสวยครับ ให้ตึงทุกเส้น เราจะได้เสาเท่ากันครับนี่16เสาครับ อันนี้เสานี่ก็ ที่ได้มันแตกๆหน่อยเพราะว่าเนี่ยปลายไม้ไผ่ผมมันเป็นเสียน แล้วมันก็ไปเกาะได้เป็นคุยครับนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นปัญหาครับ ครับ ได้ไป เอาไปสานแหได้นี่ ก็จะเหลือเนี่ยตาประมาณ ตาจะ3เซนครับ อันนี้ก็เซนครึ่งเนาะถ้าเราทักเป็นตาแหไปมันก็จะเป็นตาแหประมาณสัก3เซนอะไรครับ นี่ก็จะเหลือหางประมาณจักเซนครึ่ง ถ้าใครอยากให้มันเหลือสั้นกว่านี้ก็ ไอตอนที่ ทัก ที่แรกอะที่ผมเหลือไว้7เซนก็เหลือไว้จัก6เซนครึ่งอะไรเงี้ยก็ได้ครับนี่ อันนี้ทักมานี่เราก็ดึงไหล พอครบทุกเสาแล้วก็ดึงไหลครับ นี่จะได้แบบนี้ครับ นี่นะครับ จอมแห ก็ค่อนข้างจะทำยากครับถ้าใครทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้จริงๆอ่ะ ซื้อเขาเอาก็ ดีกว่าครับนี่ผมก็ทำก็ใช้เวลาไป แค่ประมาณชั่วโมงครึ่ง นี่ได้อันหนึ่งครับ ชั่วโมงครึ่งนี่อุปกรณ์ก็ ไม่ค่อย สะดวกแล้วก็ไม่ง่ายเหมือน อันนั้นเนาะครับ ไม่ง่ายเหมือนไอ้มีเหล็ก ทักไม้พรมมันน้อยๆมีหัวตะขอแบบนี้นะอันนั้นมันจะลื่นมันจะทักง่ายกว่านี้ก็จะเร็วกว่านี้ครับ เอาครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ครับพ่อแม่พี่น้องคนไหน ที่สนใจ อยากได้วิธีทำหรือว่าอยากทำเป็นนะครับก็เข้ามาดูมาชมได้เนี่ยครับ ถ้าทำไปแล้วก็ไม่ยากครับ ชั่วโมงกว่าๆก็ได้ครับ ถ้าอยากจะสานแหที่หนึ่งก็ บางคนก็สานเป็นเนาะแต่ทำไม่เป็นก็ เข้ามาดูมาลองหัดทำได้ครับไม่ยากครับถ้าเราลงมือทำแล้วไม่มีอะไรยากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับ จ่าศิวะก็ ถ้ามีเกร็ดอะไร เล็กน้อยที่ทำได้ก็จะเอามาให้พ่อแม่พี่ น้องได้ดูกันเนาะครับ ขอบคุณทุกคนที่เขามาชมเขามาติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอสวัสดีครับ